เมื่อวานนี้ค่ะมีงานใหญ่เกิดขึ้นที่รัสเซียนะคะปูตินขึ้นเวทีนะคะเรียกได้ว่าเป็นงานประชุมวันใดนะคะซึ่งเป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งของรัสเซียจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีปูตินซะอย่างนะคะใช้โอกาสนี้ค่ะบนเวทีนี้ที่แขกเหรื่อมากมายนะคะถ่ายทอดไปทั่วโลกเนี่ยค่ะขึ้นไปนะคะแสดงความยินดีกับโดนัลด์ทรัมป์ค่ะก็เรียกได้ว่าปูตินซะอย่างเนาะผู้นำคนอื่นๆเนี่ยเขาจะส่งสารแสดงความยินดีให้กระทรวงการต่างประเทศแถลงส่งจดหมายนะคะยกหูโทรศัพท์หรือว่าเทเลกราฟโทรเลขนะคะทวีตนะคะแต่ว่าปูตินซะอย่างค่ะเพื่อนซี้ของเขาก็คือโดนัลด์ทรัมป์นะคะงานนี้ขึ้นไปอวยบนเวทีเลยท่านผู้ชมไปแสดงความยินดีนะคะแล้วก็ไปชมว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นกล้าหาญค่ะจริงๆแล้วปูตินเนี่ยใช้จิตวิทยาเขารู้ดีว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยบ้ายอนะคะขึ้นไปอวยบนเวทีขนาดนี้นะคะต้องปลื้มแน่ๆการที่ผูกมิตรกันได้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะใครที่พูดด้วยกันแล้วรู้เรื่องเนี่ยก็ควรที่จะคุยกันนะคะมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดปูตินก็ขึ้นไปแสดงความยินดีโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็กล่าวชมว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีความกล้าหาญทรัมป์เองก็มีความกล้าหาญจริงๆนะท่านผู้ชมก็ไม่ใช่ว่าปูตินจะอวยไปอย่างนั้นนะคะหนึ่งตอนที่เขา ล้มลงไปกับพื้นทุกคนเห็นเนี่ยพอเขาลุกขึ้นมาเนี่ยเขากำหมัดกำกำปั้นแล้วก็ชูขึ้นนะคะบอกว่าให้สู้แล้วก็เดินหน้าต่อไปนะคะเขาก็มีความกล้าหาญจริงๆนะคะ กล้าที่จะยอมรับระเบียบโลกใหม่กล้าที่จะยอมรับความจริง ว่าโลกเปลี่ยนไปแล้วสหรัฐกำลังจะไปอยู่เบอร์2ของโลกนะคะแต่ก็อยู่ได้ไม่ใช่ว่าจะอยู่ไม่ได้อยู่แบบเหลือกินเหลือใช้ด้วยถ้าปรับทิศทางให้ถูกนะคะเพราะว่าจีนเองกับกลุ่มขั้วโลกใหม่กับรัสเซียกับสมาชิกบริกส์เนี่ยจะขึ้นมาเป็นเบอร์1ของโลกขึ้นมาแทนที่สหรัฐนะคะตำรวจโลกเหนื่อยมานานแล้วนะคะไปพักผ่อนค่ะปล่อยให้ขั้วโลกใหม่เขาขึ้นมาบริหารจัดการแล้วก็อยู่ร่วมกันนะคะการผูกขาด การเป็นโลกขั้วเดียวเนี่ยมันจบไปแล้วนะคะปูตินก็ประกาศเลยนะคะนี่คือ New Era นี่คือการจัดระเบียบโลกใหม่นี่คือการเดินทางของโลกมาถึงยุคใหม่แล้วนะคะทรัมป์เองมีความกล้าหาญในการที่จะยอมรับกล้าเปลี่ยนแปลงนะคะกล้ากับกลุ่มที่อยู่เบื้องหลังของสหรัฐจริงๆนะคะทรัมป์เองมีความกล้าหาญค่ะปูตินเองก็เลยบอกว่าถ้าทรัมป์มาแล้วพูดกันรู้เรื่องเนี่ยแบ่งผลประโยชน์กันได้แบบ win-win แบบที่จีนบอกเนี่ยปูตินเองก็จะไม่ทิ้งดอลลาร์นะคะก็จะยังคงมีดอลลาร์ใช้อยู่แล้วก็ควบคู่ไปกับเงินของ BRICS ด้วยนะคะก็บอกแล้วค่ะคบค้ากันได้นะคะพึ่งพากันได้นะคะเหมือนกับจีนกับสหรัฐก็ด้วยเช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็เป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ปูตินก็บอกว่าพร้อมที่จะยกหูหากับโดนัลด์ทรัมป์ทรัมป์เองก็พร้อมที่จะโทรหาปูตินเพื่อที่จะคุยกันเรื่องของพิกกี้เนี่ยแหละค่ะก็คงจะวางไว้คร่าวๆว่า เซเลนสกี้จะต้องยอมรับนะคะอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นก็คือจะไม่เข้านาโต้เป็นเวลา 20 ปีนะคะแล้วก็อาจจะต้องแลกเค้กบางชิ้นบางส่วนเพื่อแลกกับเงินช่วยเหลือจากสหรัฐนะคะเพราะบอกว่าแล้วยุคของทรัมป์นี่เขาเป็นพ่อค้าของฟรีไม่มีในโลกแต่อะไรที่คุยกันได้แล้วแบ่งกันได้และผลประโยชน์มันลงตัวเนี่ยสามารถคุยกันได้ทั้งหมดนะคะไม่ใช่แบบไบเดนอีกต่อไปนะคะก็เนี่ยแหละค่ะ ปูตินเองก็พูดหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะว่าโลกตอนนี้ต้องการรัสเซีย แล้วก็ยุโรปเนี่ยไม่สามารถที่จะแยกออกจากรัสเซียออกจากกันได้นะคะยังไงยุโรปก็จำเป็นที่จะต้องมีรัสเซียเคียงคู่ไปด้วยนะคะและปูตินก็บอกว่าระเบียบโลกใหม่เนี่ยเกิดขึ้นแล้วนาโต้กำลังตกยุคนะคะเพราะยุคใหม่เนี่ยเขาคุยกันแล้วนะคะแล้วก็ใช้การค้านะคะและทรัมป์เองเนี่ยก็จะมาเปลี่ยนตรงนี้ล่ะค่ะ ก็สหรัฐเองนะคะกลับไปอยู่บ้านนะคะซ่อมบ้านตัวเองให้ดีแล้วก็อยู่แบบสวยๆหรูๆไปเลยค่ะปล่อยโลกปล่อยหน้าที่ ของกลุ่มขั้วโลกใหม่เขาบริหารจัดการต่อไปนะคะเพราะว่าเช้านี้ทุกคนคงเห็นข่าวกันแล้วสำหรับเฟดนะคะลดดอกเบี้ยอีก 0.25% เตรียมพร้อมเศรษฐกิจถดถอยนะคะสำหรับสหรัฐค่ะไบเดนจะอยู่อีก2เดือนนะคะกว่าที่ทรัมป์จะสาบานตนเนี่ย2เดือนก็เกือบๆจะ1 quarter 3เดือนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ เขาเรียกว่าสิ่งเก่าๆที่ไบเดนทำไว้ Bidenomics เนี่ยมันส่งผลแล้วนะคะก็เลยทำให้เฟดเนี่ยต้องลดดอกเบี้ยจะลดก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เพราะว่าติดเลือกตั้งเดี๋ยวแบบว่า จะถูกติฉินนะคะว่าไปเข้าข้างผู้นำคนใหม่นะคะก็เลยรอที่จะลดดอกเบี้ยค่ะก็เตรียมพร้อมแล้วสำหรับเศรษฐกิจถดถอยแต่เดี๋ยวพอทรัมป์มาเนี่ยนักลงทุนทั่วโลกนักลงทุนสหรัฐนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเศรษฐกิจในรัสเซียจะเฟื่องฟูมากๆเลยทีเดียวนะคะดอลลาร์ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งฟื้นคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะจาก ช่วงก่อนเนี่ยเจอการเปิดตัวของเงินสกุลบริกส์นะคะเข้าไปนะคะชะงักงานดอลลาร์คนก็หนีนะคะส่ายหน้าหนีกันหมดแต่ว่าทรัมป์เป็นคนมาปลุกให้ดอลลาร์กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะก็หวังว่าโลกใหม่เนี่ยจะมีความน่าอยู่มากขึ้นกว่าเดิมล่ะค่ะท่านผู้ชม ก็จำได้เมื่อ4ปีที่แล้วตอนไบเดนสาบานตนเข้ารับตำแหน่งนะคะจำได้ติดหูเลยท่านผู้ชมเขาบอกว่าเราจะนำพาสหรัฐให้กลับไปยิ่งใหญ่เหมือนเมื่อ100ปีก่อน แอดกุมขมับแล้วในขณะที่เราทำข่าวจีนเรารู้ว่าจีนบอกแล้วว่ากำลังจะเดินไปข้างหน้าสู่ความเป็นจีนยุคใหม่อีก100ปีข้างหน้าแต่ไบเดนเดินถอยหลังวันนี้ทุกอย่างพิสูจน์แล้วนะคะพิสูจน์ด้วยตัวของมันเองแล้วนะคะ ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
จีนกับรัสเซียเขาก็คงคุยกันแล้วนะคะเขาก็ ยอมให้โดนัลด์ทรัมป์นี่ค่ะเป็นเหมือนกับว่ารู้จุดอ่อนของทรัมป์เนี่ยคือทรัมป์บ้ายอนะคะแล้วก็ทรัมป์เนี่ยสหรัฐอเมริกาในฐานะของเขาเป็นพี่ใหญ่มาก่อนเนาะเป็น senior มาก่อนนะถึงแม้ว่ากำลังจะลงไปเบอร์2ของโลก จีนกับรัสเซียเพิ่งมาใหม่เป็น junior เขาก็ยอมให้รุ่นพี่นิดหนึ่งนะคะสีจิ้นผิงเองข่าวแรกที่ออกมาก็บอกว่าสียกหูหาทรัมป์แต่ทีนี้ดูเหมือนว่าเสียงตอบรับอาจจะเหมือนกับแบบ เสียชั้นเชิงหรือเปล่าตอนหลังก็เลยมาแก้ข่าวว่าเป็นส่งเทเลแกรมส่งโทรเลขไปนะคะทีนี้ทางด้านของปูตินเนี่ยก็ใช้วิธีเดียวกันนะคะ ขึ้นไปอวยทรัมป์บนเวทีเลยทีเดียวแล้วก็ชมทรัมป์ว่ากล้าหาญนะคะแล้วก็ไปแสดงความยินดีกับทรัมป์บนเวที ก็เอาเป็นว่าโลกขั้วใหม่เนี่ยเราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันตินะคะเพราะทรัมป์เองเขาก็เป็นพ่อค้านะอะไรที่เป็นผลประโยชน์ที่แบ่งกันได้แบบ win-win เนี่ยก็แบ่งกันได้เพื่อที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่าง สวยงามแล้วก็มีความสุขนั่นเองค่ะ